กราบสวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนครับผมมาพบกับแพรวาอีกแล้วครับผม
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีทุกคนนะจ้า มากินข้าวน้ำกันจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้เอาเหรอ มื้อนี้ได้แกงเผ็ด แกงเผ็ดอัน เนื้อติดมัน ใส่ฟักทองใส่บักอือแล้วก็ ใส่มะเขือนิดนึงแล้วก็ไข่เจียวจ้ะพี่น้องมาจ้ะ กินข้าวน้ำกันจ้า กินข้าวน้ำกันทุกคนจ้ะ นี่เนี่ยหัวตะตื่น
ตื่นถึงเวลากินเขาพอดี
เป็นที่มาตื่นเวลานี่
เนาะ นอนนี่หน่อยเนาะ นอนนี่หน่อย สวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆครับผมมากินข้าวน้ำกันครับผม นี่หน่อย กินข้าวเลยบ่ กินข้าวกับแม่ มามื้อนี้กินข้าวเจ้าครับผม นะ ผักบุ้งเก็บมาจากสวน เอา มาจากสวนมาจากทงมาจากทาพุ่นละ สวนก็โอ้ยหลายผัก กิน อันนี้ปลาร้าซับครับผมหรือแก้วบองบานเฮา ว่าจะกินกับข้าวเจ้าข้าวเหนียวกินได้หมดพี่น้อง ของแซ่บ เอา สนับสนุนโดยปลาร้าสับตาหน่อย
มาจ้ะเนาะ
มาจะบอกร้ายใหญ่ห้างหักหากับข้าวกับน้ำมากินน้ำกันพี่น้อง สวัสดีมาคอมกันเลยเอาอะไรคะที่รัก เอาเนื้อบ่เอาซีนบ่บ้านเขาเอิ้นซีนนะ
ยำบ่ได้
เอา หัวตักไข่ยังว่าฮือพี่น้อง เมดกำลังใจครับผมเนาะเป็นพี่เป็นน้องสิว่าจังใดครับผม หัวตักไข่ว่า แทนทีสิว่าโอเค ค่ะนะ
ยำบ่ได้ก็ว่าหือโดนเนาะพี่น้อง
แค่ว่าสิว่าฮือฮือฮือ ครับผม ไม่เหนื่อยไปหรอ ครับ ใส่เนื้อ เสียห้องไห้เด้อแต่หน่อยกว่า
เข้ากันเนาะ
จังสิเข้ากัน อันนี้แพ้ว่าใส่เป็น
เนี่ยสิ
เนื้อเศษ
มันบ่ค่อย
ขนาดแพ้ว่าต้มโดนนะเด่น
มีหยังในตู้เย็นก็เอามานี่นะพี่น้องมันก็เลย
เพิ่นก็เลยว่า มันหยาบ จะได้ตังไห้ก็เลยว่า
ยังบ่ได้ก็ว่าหือโดนเนาะพี่น้อง ตักแม่ก็เสียของ
เป็นก็ปลา มันก็บักอือ ส่วนเฮาแขวดี แขวดีๆเขาจะเอากลับไปถอนออก ไม่บอกเรื่องแขวกันเนาะเนาะ เอาใครบ่เธอ
เดี๋ยว
น่าเห็นว่าตักไข่ให้เอาไข่มาเธอ นี่ คือบ่เอาบ่มาปลูกให้ลูก เป่าเลี้ยงแขวกันเนาะพี่น้องเนาะ แขวดีๆส่วนมากเนาะ ตั้งแต่พ่อแต่แม่ให้มี32เล่มบ่ ร่างกายคนเรา มีครบ32ส่วนบ่ แม่นบ่ ถ้าถอดแขวออกบ่ครบเนี่ย เป็นเงินพิการนี่ จังซี่มีบ่แต่พิการบ่
ว้าวข่อยเนาะ
เอ้า ชอบเหรอ กินปลาร้ากินเจ้าบอง แล้วก็ผักบุ้ง ครับ
คิวซ้ำหน่อยเอ้ยจะแม่นหักแฮง หักหลายเพียงหลายอีคิวจังหน่อยนี่ อีคิวจังหน่อยนี่
น้ำไม่ได้อาบเซ็ตตัวออก
มันมีที่อาบให้อยู่ มันมีที่อาบให้อยู่
อาบน้ำอุ่นบ่
เดี๋ยวบ่สาวหัว
รูปๆเดียว ที่ตวนเพิ่น ย่ามเพิ่นเป็นอย่างมาก ย่ามบ่มีแห้งย่ามไข่จังซี่ว่าเฮาบ่เป็นตาอยู่นำ
เพิ่นบ่ได้ไข้ เพิ่นเป็นหวัด
หลับเพิ่นเป็นหวัดหรอก
หายใจบ่ออก อำเพิ่นหายใจบ่ได้ออกหายใจบ่ออกตาเลียตูน มันก็หนหวยเพิ่นสิเอามือไปถู
ครับ ผักบุ้งยอดผักบุ้งมันดอย กินกับปลาร้า บ่เผ็ด เผ็ดพอดี
พี่เน่จ๋า พี่เน่ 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 มองหน้าแม่นี่ พี่เน่ พี่เน่จ๋า ผมทำไมขึ้นเร็วจังลูก แม่ก็เพิ่งจะโกนให้
เนี่ย
ขึ้นเร็วคักผมเนี่ยนี่ ดำพร้อมได้หนักหนาพร้อม ได้ผมพอ คันได้ผมแม่ละเบิด หัวลานเบิด
ปลาร้าเนี่ย บ่มีเกล็ดบ่มีกล้าง เจ้า ครัวเรียบร้อย อิ่มกินกับผักบุ้ง หรือ บ่ได้ขี่ตัว พวกเจ้ากินแล้วพวกเจ้าจะติดใจ สิสั่งเพิ่ม
ไปแม่อิ่มละ
เอิ่มบ่
จ้ะ
หลังไม้เด้อ
จ้ะ
หลังไม้กินอีก
จับจานไว้นะคำเดียว
หลังไม้ครับ บ่ทันอิ่มหรอก แต่ว่า เพิ่นสิ
ทำสุราให้ลูกกันจ้ะ
ทำธุระให้ลูกก่อน
ขอบคุณหลายๆจ้า
ไปเดี๋ยวหลังไม้ค่อยกิน มากินต่อเฮา
แต่ไม่กินข้าวสองจานกินมั้ง
คนมักได้แกงมัน แค่ว่า เขียวมี เขียวมีอยู่แต่ว่าหยำของ หยาบหยาบบ่ได้ ก็เซฟเดี๋ยวของเสียบนะพี่น้องเนาะ กี้หนังยังสีเพิ่นกินบ่ได้เด้อ
กินได้อมเอา ให้มันเปียกๆแต่ว่ากินดิบๆกินสดๆคือพวกเจ้าก็ได้ ทุบแล้วกินโลดก็ได้
แจ่วบองแจ่วบอง
โอ้ ลมหนาวเหรอพอมึงเลย
ลมหนาว
ในห้องห้องนี้หนาวบักคักด้วยนะคันน้ำหนาหนาว เพื่อแพ้ไผดีได้ในห้อง
ยามหน้าหนาว ไปฟังลำเลิกๆ ม่วนขนาดนี้ เขากำลังจะ ได้เกี่ยว หนาวหนาวมันลมบอยๆไปฟังล่ำกลับมาเด็กๆ
ไปกับผู้สาวสิ
ย่องกันอยู่ป่าเขาเนี่ยมุนอุ้ยปุ้ย
ดีเนี่ย ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มึงตาย
<laughs> รอเลย ผักบุ้งกินกับอันนี้แซ่บๆเฮ้ย
ผักบุ้งมันแซ่บผักบุ้งเนี่ยข่อยก็ยังว่าผักบุ้งอันนี้มันแซ่บกินกับส้มตำก็แซ่บกินกับแจ่วก็แซ่บผักบุ้งอันนี้
เข้ากันเลยพี่น้อง
แต่ว่ายอดแดงๆหั่นมัน จังบ่อันเข้ากัน
ต้องเลือก ยอดนี่น้ำมันท่วมมัน ซัดขึ้น ยอดนี่น้ำบ่ท่วม มันจะออกคนละยอดแต่ว่ามันพันธุ์เดียวกันล่ะ น้ำท่วม มันซัดหนีน้ำนะ เอา ครับข้าวกินแต่เนื้อเด้อ บ่ปลาแพ้ว่าบ่กิน บ่แม่นดอก บ่แม่นบ่กินบ่มีแขวหยัง ครับ
นี่รอแม่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวแม่เอา แป๊บเดียว แป๊บเดียว
ช่วงนี้นี่ บ่ค่อยอันนั้นก็เลย การเป็นหวัดเป็นนั่นก็เลยบ่ได้พาไปข้างนอกครับผม อากาศมันเปลี่ยน เป็นไข้หวัดไข้หยัง ก็เลยให้อยู่แต่ห้องกับแม่เพิ่น พอดีแต่หน่อยหยุดพอดีอะ วันจันทร์พุ่นละ ยังสิได้เฮ็ดงาน ส่งของ อุ้ยแซ่บครับ
อย่าถอยอย่ากระดืบลงนะลูก
อย่ากระดืบลงเด้อ
นี่เนี่ยบ่กระดืบไปหนาเลยพี่น้อง
ถอยหลัง ครับ มีอีกอยู่ เดี๋ยวแพ่ว่ากินครับ ไปก่อน สวัสดีครับ <laughs> ลูกหัวเราะเลย ว่าพอสวัสดีเท่ ไปกันครับ